ดูดวงชาวราศีกุม งูมาเตือนระวังพวกนี้ร้ายมาก พวกนี้เป็นพวกอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับผมลูกอิจฉา เขาเรียกว่าลูกขี้อิจฉามาเกิด นะครับระวังให้ดีนะครับผมคนไทยเรามีสยามเทวาธิราชนะครับผมคุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไอ้พวกลูกอิจฉา นะครับผมต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีชาวราศีกุมใช่กลัวใครเสียที่ไหน อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มสีไม้เท้าลื่นเริงสุขสันต์หรรษา สิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาพร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ แฮงแบนเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตารู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่แต่แม่งูเขาไม่ยอมหรอกครับผมแม่งูเปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนดังฟ้าแม่ทูลหัว ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งความสำเร็จ เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลการชิงไหวชิงพริบบังเกิดขึ้นในดวงชะตานี้เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ไม่กลัวใครหน้าไหนแต่ว่าเป็นคนจริงใจจริงจัง แล้วไปไหนใครรักนะคนไทยเนี่ยไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาฝรั่งชอบ นะผมอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารสามถ้วยทองสิบถ้วยทองบังเกิดขึ้นในดวงชะตาดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร ฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์เปียง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานดวงชะตานี้จะยิ่งใหญ่เกรียงไกรถึงแม้มีดดาบจะล้อมรอบเอาไว้ ครับผมการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายแต่ระวังพวกนี้มันร้ายมากมันจะกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีมันอยากได้ของเรามันเค็มทุกอย่างเลยนะ ไอ้พวกนี้มันเค็มทุกอย่างเลยนะ ครับผมการแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับดำบูนเกิดขึ้นนะครับผมแต่ตีความเป็นมนต์เสน่ห์จานซ้อนจันมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ดวงชะตานี้เหมือนโดนบีบบังคับเรื่องราวเก่าๆกลับมาแล้วซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวการเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จบังเกิดขึ้นในดวงชะตา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลพร้อมที่จะไฟ นะผมดวงชะตานี้เป็นนักรบเก่างูเขาไม่ยอมหรอกนะผมใครมาทำลูกข้าจัดหนักจัดเต็ม เดี๋ยวให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทรานำพาซึ่งความสำเร็จท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังจัสติกทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมือง กฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ สามเหรียญสามถ้วยทองมาเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมเขาเรียกว่าจับเงินได้เงินจับทองได้ทองมีเทพเทวดาอำนวยชัยอำนวยโชคนะผมแต่ว่าเขามาเตือนท่านก็ต้องระวังไว้ก่อน เก็บเงินเก็บทองให้มากๆให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพามาซึ่งความประสบความสำเร็จ ครับผมสายยานทวยเทพจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแต่มีสัญญาณให้ท่านหลบหลีกก็คือหลบเอาไว้อย่าไปพูดเยอะในช่วงนี้ ปิดวาจาให้เงียบอย่าพูดเยอะสิ่งต่างๆไม่ทักไม่พูดไม่เห็นไม่เกิดโทษ นะครับผมจัสติกทำตามแบบแผนกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณดวงชะตานี้ตั้งมั่นเอาจริงเอาจังเดี๋ยวก็ได้ดีเดี๋ยวก็จะเจริญเดี๋ยวก็มุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ จะทำกิจการอันใดก็ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมายนี่คือดวงชะตาที่ดีแต่เตือนให้ระวังคนนี้มันร้ายมากไอ้พวกนี้มันพวก เขาเรียกว่าลูกอีลูกขี้อิจฉา นะผมเห็นเราได้ดีไม่ได้ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีกุมจะเกิดอะไรบ้าง
ชัดดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ ท้องฟ้าได้เปิดโอกาสใหม่ๆ ให้คุณได้เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่พลังงานแห่งการปรับตัว และการค้นพบศักยภาพใหม่ของตัวเองกำลังเข้มแข็ง คุณจะรู้สึกเหมือนมีลมหายใจใหม่เข้ามาในชีวิต พร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ที่เคยผูกมัดคุณไว้ ด้านการงาน ก้าวกระโดดและโอกาสทองที่รอคอย เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการพลิกโฉมในเส้นทางอาชีพของคุณ หากคุณเป็นพนักงานประจำที่ทำงานในองค์กรมาระยะหนึ่งแล้ว คุณจะพบว่าตัวเองได้รับความสนใจจากผู้บริหารมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะมีโปรเจกต์สำคัญที่ได้รับมอบหมายให้มารับผิดชอบ หรือมีการเสนอชื่อคุณเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในแคมเปญใหญ่ที่บริษัทวางแผนไว้ หรือถ้าคุณอยู่ในสายงานเทคโนโลยี อาจมีการเสนอให้คุณนำทีมพัฒนาระบบใหม่ที่จะเป็นหัวใจสำคัญของบริษัท สิ่งสำคัญที่คุณต้องระวัง คือการบริหารจัดการความคาดหวังของผู้อื่นและของตัวเอง อย่ารับงานหนักเกินกว่าที่จะรับมือได้ เพียงเพราะอยากแสดงความสามารถ จงเลือกโอกาสที่มีคุณค่าจริง ๆ และสามารถพัฒนาทักษะของคุณไปในทิศทางที่ต้องการ หากมีข้อเสนองานใหม่ หรือโปรเจกต์พิเศษมาถึง ให้พิจารณาอย่างรอบคอบว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของคุณหรือไม่ สำหรับชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้คุณจะพบว่าเครือข่ายของคุณขยายวงกว้างขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ อาจมีคนแนะนำงานให้ หรือมีลูกค้าเก่าที่กลับมาติดต่ออีกครั้งพร้อมโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าเดิม เช่น หากคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก อาจมีลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ติดต่อเข้ามาเพื่อทำสัญญาระยะยาว หรือถ้าคุณเป็นที่ปรึกษา อาจได้รับเชิญให้เข้าร่วมโครงการที่มีชื่อเสียง ซึ่งจะเพิ่ม portfolio ของคุณอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารในที่ทำงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่อาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นง่าย ตรวจสอบรายละเอียดในอีเมลหรือเอกสารสำคัญให้ดีก่อนส่งออกไป และหากมีการประชุมที่สำคัญ ให้จดบันทึกหรือสรุปผลการประชุมเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจตามมา ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้ปัญญา เรื่องการเงินในเดือนนี้ของชาวราศีกุมค่อนข้างผันผวน และต้องการวางแผนที่รอบคอบ คุณจะพบว่ามีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ในขณะเดียวกันก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดไว้เกิดขึ้นด้วย รายได้หลักของคุณมีแนวโน้มที่ดี อาจจะได้รับโบนัสพิเศษ ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้น หรือมีงานพิเศษที่ให้ผลตอบแทนดี แต่คุณต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบขุนหันพลันพัน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของบางอย่างที่เห็นว่าสวยงามหรือน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ต้องซ่อมแซมรถยนต์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียกระทันหัน หรืออาจจะมีงานและสังสรรค์หลายงานที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าที่คิด จึงควรมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประจำเดือน เพื่อรองรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทบทวนแผนการเงินของคุณ ลองนั่งคิดคำนวณว่าคุณต้องการอะไรจริงๆในระยะยาว และเริ่มวางแผนอย่างจริงจัง หากคุณเคยคิดจะลงทุน หรือสะสมเงินเพื่อซื้อบ้านหรือคอนโด เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะในการเริ่มศึกษาข้อมูลและหาความรู้เกี่ยวกับการลงทุนประเภทต่างๆ คุณอาจพบกับคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านนี้มาให้คำแนะนำที่มีประโยชน์ สำหรับชาวราศีกุมที่มีหนี้สินหรือเงินกู้ เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้จัดการกับมันได้ดีขึ้น อาจมีเงินก้อนเข้ามาที่สามารถนำไปชำระหนี้บางส่วนได้ หรือพบวิธีการรีไฟแนนซ์ที่ช่วยลดภาระดอกเบี้ย อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจทำสัญญาทางการเงินใหม่ๆ โดยไม่ได้อ่านรายละเอียดให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน การลงทุนในตัวเองก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าในเดือนนี้ หากมีคอร์สเรียนหรือการอบรมที่จะเพิ่มทักษะในสายงานของคุณ การใช้เงินในส่วนนี้ถือเป็นการลงทุนที่จะคืนมาในรูปของรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคต เช่น หากคุณทำงานด้านการตลาดดิจิตอล การลงทุนเรียนเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือเครื่องมือใหม่ๆ จะทำให้คุณมีความสามารถที่โดดเด่นกว่าคนอื่น ด้านความรัก บทใหม่ของหัวใจ สำหรับชาวราศีกุมที่เป็นโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตรักของคุณ คุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดคนรอบข้างได้โดยไม่ต้องพยายาม บุคลิกที่เป็นธรรมชาติและความมั่นใจของคุณจะทำให้หลายคนหันมามองและสนใจ โอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆมีมากมาย โดยเฉพาะในสถานที่ที่คุณไม่ได้คาดคิด อาจจะเป็นในงานสังสรรค์ของเพื่อนร่วมงาน งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ ร้านกาแฟที่คุณแวะเข้าไปเป็นประจำ หรือแม้แต่ในคลาสออกกำลังกายที่คุณลองไปใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเจอกับร้านกาแฟเปิดใหม่ที่น่าสนใจ และได้เจอคนที่ถูกใจที่นั่น หรือคุณอาจจะไปลองขึ้นคลาสเต้นใหม่ แล้วอาจจะได้เจอคนถูกใจ หากคุณได้รับการแนะนำให้รู้จักกับใครสักคนจากเพื่อนหรือคนรู้จัก อย่าปฏิเสธโอกาสนี้ไปอย่างเร็วเกินไป ลองเปิดใจให้โอกาสในการพูดคุยทำความรู้จักกันก่อน คุณอาจจะประหลาดใจว่าคนที่ดูไม่ใช่สเปคของคุณตามที่เคยคิดไว้ กลับกลายเป็นคนที่เข้าใจและเติมเต็มชีวิตของคุณได้อย่างลงตัว สำหรับชาวราศีกุมโสดที่ใช้แอปพลิเคชันหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย เดือนนี้โอกาสในการ match กับคนที่น่าสนใจมีสูง คุณอาจพบกับใครสักคนที่มีความคิดคล้ายกัน หรือมีของอดิเรกที่ตรงกัน การสนทนาจะลื่นไหลและสนุกสนาน แต่อย่าเพิ่งรีบร้อนเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปตั้งแต่แรกพบ ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป บางครั้งความรักที่ยั่งยืนมาจากคนที่ไม่เหมือนในจินตนาการ แต่กลับเข้ากันได้ดีในความเป็นจริง ข้อควรระวังสำหรับชาวราศีกุมโสดในเดือนนี้คือ อย่าเปรียบเทียบคนที่เพิ่งรู้จักกับคนในอดีต หรือกับภาพในจินตนาการของคุณมากเกินไป ให้โอกาสแต่ละคนแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา และพยายามมองเห็นคุณค่าในความแตกต่าง บางครั้งความรักที่ยั่งยืนมาจากคนที่ไม่เหมือนในจินตนาการ แต่กลับเข้ากันได้ดีในความเป็นจริง สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้จะเข้าสู่ช่วงของการปรับตัวและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หากคุณและคู่ของคุณเคยมีปัญหาหรือความเข้าใจผิดกันในช่วงที่ผ่านมา เดือนนี้เป็นโอกาสทองที่จะได้นั่งคุยกันอย่างจริงจัง และแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ บรรยากาศเอื้ออำนวยต่อการสื่อสารที่เปิดเผยและจริงใจทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถพูดในสิ่งที่อยู่ในใจออกมาได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำร้ายกัน คู่รักที่อยู่ด้วยกันมานาน อาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มซ้ำซากจำเจ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีการลองทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เช่น ลงทะเบียนเรียนคลาสทำอาหารคู่กัน วางแผนเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไป หรือแม้กระทั่งแค่เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้มีความสนุกสนานมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น แทนที่จะอยู่บ้านดูทีวีทุกวันศุกร์ ลองนัดแกมไปเดินที่ตลาดนัดกลางคืน หรือไปชมภาพยนตร์กลางแจ้งที่เพิ่งเปิดใหม่ สำหรับคู่รักที่กำลังมีแผนจะแต่งงานหรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนและเตรียมการอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตามอาจมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่อง เช่น เรื่องงบประมาณ สถานที่จัดงานหรือรายละเอียดปลีกย่อย สิ่งสำคัญคือการหาจุดยุยภาพและยอมประนีประนอมกัน อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กน้อยมาทำลายความสุขของทั้งสองคู่ ข้อควรระวังในเดือนนี้คือ อย่าปล่อยให้ภาระงานหรือความเครียดจากภายนอกมากระทบต่อความสัมพันธ์ หากคุณเหนื่อยล้าจากการทำงาน อย่าปล่อยให้อารมณ์ไม่ดีระบายใส่คู่ของคุณ ลองหาเวลานั่งคุยกันอย่างสงบเมื่อทั้งสองฝ่ายมีสภาพจิตใจที่พร้อมแล้ว การแสดงความเข้าใจและให้กำลังใจซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก จะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นพบศักยภาพใหม่ๆสำหรับชาวราศีกุม ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน หรือความรัก ทุกสิ่งล้วนชี้เป็นทิศทางที่ดีขึ้น ตราบใดที่คุณยินดีเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและมีสติในการตัดสินใจ จงเชื่อมั่นในตัวเองและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ดวงดาวอยู่เคียงข้างคุณ